เพื่อนเล่นเหรอนาคอสกูเพื่อนเล่นมึงเหรอมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เดี๋ยวนะ
แรสดาบสายฟ้าได้ไหมกับ
และดาบสายฟ้าได้ไหมครับเหรอได้ดี
มาดิ item ลับกูมาแล้วมอร์นิ่งต้องมา
เปิดพรหนึ่งใบแดงเปิดพรหนึ่งใบแดง
ผมไม่ค่อยอยากพูดเยอะอะไรอะนะก็อยากจะบอกแค่ว่า donate มารอบนี้ยังตึงและดาบสายฟ้าอะไรครับเนี่ยและเกมนี้ลงแรงด้วยไงเหลือจะเชื่อเลยว่ะอย่างนี้จะชนะไหมฮะ
เดี๋ยวนะ
แรสดาบสายฟ้าได้ไหมกับ
และดาบสายฟ้าได้ไหมครับเหรอได้ดีเปิดเกมมาเรานะอยู่ที่เลนกลางเลยครับอันนี้ผมเล่นเป็นมวยนะเกมนี้ก็เอาเรื่องอยู่ตรงที่ได้ donate มาตรงแบบเอ้ยดาบสายฟ้าอะไรเงี้ยก็เลือดร้อนเลยอยากให้รู้ไงว่าแบบผมของแท้
และผมก็ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอเคลียร์คลิปก่อนเดี๋ยวทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ
แต่ทันใดนั้นเองหลังจากที่ผมเคลียร์ creep เสร็จมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนั่นคือบอด้ามเข้าไปงัดและผมก็เข้าไป uppercut งัดซัดเข้ากลับมาพร้อมต่อยเข้าไปที่หน้าเก็บ
โอ้ย
first blood มาได้หนึ่ง
มาดิ
kill
โบะเอ้ย first blood ว่ะ
แต่นั่นยังไม่หนำใจผมพอผมก็เลยเลือกที่จะต่อยทอนต่อบอด้ามรู้จังหวะงัดกลับมาเหมือนกัน
งั้นดิ เอ้ยเหลือจะเชื่อเอาดิ ให้เขารู้หน่อยโอ้ยเฉียบแบบนั้นเดี๋ยวนะ เพื่อนเล่นเหรอนาคอสกูเพื่อนเล่นมึงเหรอมาดิ มาดิ มาดิมาดิ เอ้ย เอาเชี่ยไม่โดนเออ นายอาจจะแบบ นายอาจจะพบเจอแรดดาบสายฟ้าได้นะเกมนี้พวกนายก็ระวังตัวให้ดีนะครับผมไม่ได้โยนหรอกมันเป็นมันเป็น item ลับมันเป็น item ลับวอนทุกคนเข้าใจผมด้วย
คือผมไม่พูดเยอะเอาเป็นว่าผมตึงมากก็เกมนี้ก็ได้ donate มาเป็นแรดดาบสายฟ้าเนาะเอาจริงๆผมก็แอบผิดหวังนิดนึงเพราะว่าผมอะตั้งใจที่จะเรียกว่ามาลง rank แล้วก็ลืมปิด challenge เอาง่ายๆคือลืมปิด challenge นั่นแหละแล้วก็ทีนี้โดน challenge เข้าไปเรียบร้อยแต่
รีบตามเพื่อนหน่อย เอ้ย ลูดเข้าไปงานเข้าไปทีนึงสามเข้าไปที่หน้ามาดิ เอาเลยครับเอาเลยครับต่อยให้อยู่ครับต่อยให้อยู่ครับต่อยให้อยู่ครับ สวยครับ
หลังจากจบ fight หน้าเลน Dark เราก็เตรียมขึ้นเหนือไปข้างบนกันดีกว่านะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิข้างบนเราใส่เลยข้างบนเราใส่เลย ได้ยินผมแล้วเปลี่ยนเราใส่เลยเราไม่สนใจหรอกว่าตัวไหนเป็นตัวไหนเราใส่เท่านั้น เตรียมตัวให้ดีอ่ะเตรียมตัวให้ดีอ่ะ บอกว่าเตรียมตัวให้ดีไง เอามาดิ มาดิ ไม่หมายถึงมึงอะมาดิมาช่วยกูดิ เออมาเต้เอ้ยแล้วจะรอดว่ะเอ้ยอย่าชิงไอ้สัตว์เอ้ย
เอาดาบคลีด้วยครับ
เอาดาบคีด้วยครับ ไอ้สัตว์มึงได้เห็นแรดแครี่แล้วทีเนี้ย
เอาพูดตามตรงผมไม่รู้ผมจะตัดคลิปยังไงให้มีคนดูนะก็เอาเป็นว่าหลังจากที่เรา fight ข้างบนใช่ไหมผมก็รีเลือดกลับมาลงมาที่ตรงกลางแล้วก็มีจังหวะโบ๊ะบ้านเกิดขึ้น
คือผมก็ไม่ได้อยากจะโยนหรอกแต่ว่า มันเลี่ยงกันไม่ได้ครับ เชี่ยแป๊บนะโอ้ย กูเพื่อนเล่นเหรอฮะกูเพื่อนเล่นเหรอไอเซนก้าเพื่อนเล่นเหรอฮะเพื่อนเล่นเหรอเพื่อนเล่นเหรอมาดิไอเทมรับกูมาแล้วดาบสายฟ้า
และทุกอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปหลังจากไฟนี้มันเกิดขึ้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวพาไปดูกันครับ
สองมาดิ เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเนี่ยบัสแล้วบัสใส่ได้บัสใส่
มอร์นิ่งต้องมาละ
บัสบัสใส่ใส่บัสมาดิ
เพราะผมต้องออก Morning Star อีกหนึ่งชิ้นบอกเลยว่าไอเทมเวทแทบไม่มีและแล้วมันก็หนีไม่พ้นกับสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นถามว่ามันคืออะไรมันคือความผิดพลาดไง
แล้ว ไง เฉียบโอ้ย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  เพื่อนโอ้ย รอดก็เชียร์แล้ว
เกมนี้บอกเลยว่าแพ้เพราะผมของแท้ก็คือเนี่ยเล่นมา ยี่สิบสาม นาทีแล้ว fight สุดท้ายมันก็ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาแล้วเราก็พยายามจะเข้า fight นะครับก็พยายามจะเล่นอยู่นั่นแหละแต่ว่าก็ไม่ไหวจริงๆเพื่อนเราก็โดนเก็บไปทีละคนทีละคนสุดท้ายก็แพ้ผ่อนเล่นได้นะครับผมแฟนเพจชื่อ ริปเปอร์ ริปเปอร์ ขาย ดี อาร์ วี ริปเปอร์ เติมเกมเร็วลิงก์อยู่ด้านล่าง description เลย